มาอีกแล้วจ้า อีกเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง เลขถืกใจพอดีจ้า เลขรถ เลขฮอนด้าแจ๊ส 367 พอดีพี่น้อง น้องดาเอา 367 คือ 567 นาง โอ้ย นี่เลขน้องดาบอกพอดี เอา 567 นี่บ่ มันเป็น 567 นี่ คือเอาสองใบรถบ่นาง
เอาอย่างละใบก็ได้ครับ เดี๋ยวแบ่งให้
อ๋อ อันนี้มันมีใบเดียวตัวนี้ ใบนี้
ครับ
เอาอันนี้ก็ได้ เอาสามใบนี่ก็ได้ นี่เลขตัว เอาเพิ่ม เอาเพิ่ม ได้เดี๋ยวได้ซื้อเพิ่ม <laughs> น้องเพิ่นมาพอดีค่ะ มาซื้อของก็เลยแวะซื้อของ แม่ค้าก็เลยอุดหนุนต่อเลย มีตัวใดอีก หามีรางวัลที่หนึ่งได้นี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> 70 มีบ่ 70
70 ครับ นี่ครับ 670 170 ครับ
670 ไอ้มันเป็นเลขอันสูตรพม่า มันมี 70 นำ แต่ว่าได้แล้วล่ะ อันใบหนึ่ง อยากได้อีก 75 ก็งาม 70 670 นี่บ่พี่น้อง 170 670 349 349 670 อันนี้ 970 670 สิมีหนึ่งอยู่บ่งวดนี้ ดับหนึ่งเด้เพิ่นว่า ดับหนึ่ง เอา 670 นี่ล่ะพี่น้อง อ้าว ได้แล้ว
นะครับ เดี๋ยวแม็กใส่ให้ครับ
เดี๋ยวนะ เด้อจ้า เพิ่ม เอาเพิ่ม
สาม สี่
จ้ะ
ห้าใบ
90
ขนมสองอันเลย
เอาสองขวดบ่ นึกว่าขวดเดียว
ขวดเดียวจ้ะ เดี๋ยวอันนี้ 10 บาท
โอ้ คนละเจ้าบ่
อันนี้ขนมสองอัน อันละ 2 บาทนี่ล่ะ
โอ้ พอดี พอดีบ่
อันนี้ขวดเท่าไหร่
10 บาทจ้ะ อันนี้ 10 บาท อันนี้ 10 บาท โอ้ เอาสองอันบ่
จ้ะ
สองอันก็เป็น 4 บาท ทอน 6 บาทเนาะเงินใบซาว
จ้ะ
ทั้งขายของพี่น้อง ทั้งซื้อเลข เอาคักๆ <laughs> นี่เด้อพี่น้อง ไผมากก็ตามเด้อ นี่ล่ะ ซื้อเพิ่มจ้า โชคดีมันหมานำกันจ้า
เห็นผมวิบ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  เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fuck English I will love my queen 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 คิดอ้าวเพลง